ดอกเอ๋ยดอกไม้ ใช้เป็นความหวัง เป็นแรงพลัง ให้ก้าวต่อไป ดอกไม้ดอกนี้ มอบให้ด้วยใจ ให้สู้ต่อไป ก้าวไปสรรสร้างความดี เป็นดังสายฝน ที่ชุ่มเย็นกลั่นเป็นสายชน เพื่อให้ผู้คน
วันนี้ฟ้าใส
ทั้งหลายป่าไม้ชุ่มเย็
กลับมาเที่ยวบ้านฟ้าใสนะคะ
น
เป็นบ้านที่ฟ้าใส
จะอยู่แห่งไหน
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กนะ
ให้ชีวิตไม่ลำเค็ญ ดุจดังสายชน
เดินเล่นเช้าเช้ากันลูก
ที่ชุ่มเย็น
ค่ะ
ใช้ดับทุกข์ใน
ฟ้าใสพามาเที่ยวบ้านนะคะ
ใจ ดุจดังสายชน ที่ชุ่มเย็นใช้ดับทุกข์ในใจ
ความสุขของฟ้าใส สุนัขปอม หญิงอายุ 11 ปี มาเที่ยวบ้านกทม. ฟ้าใสอยู่ตั้งแต่เล็กๆ ฟังเสียงธรรมชาติ ต้นไม้ครึ้มเลยนะคะ ฟ้าใสจะไปไหนลูกจะเข้าบ้านเหรอ หนูอยากเข้าบ้านแล้วเหรอ มาเล่นกันก่อนนะลูกมา หรือหนูจะไปเดินเล่นสนามไหม คนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย คลาดแคล้วปลอดภัยทุกการเดินทาง มีความสุขในทุกๆวันค่ะ